ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ FIFA ร้อยสามนะครับ กับ FIFA รีวิวแผนเช่นเคยนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวแผนดาวทองกันนะผม ครับก็ดาวทองเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับผม เป็นดาวทอง C นะ ก็ถึงระดับดาวทองเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับทีมจริงๆก็เคยรีวิวแผน เป็นของตัวน้องน้องคนเนี้ยเคยรีวิวมาแล้ว แต่ว่าแผนนี้ไม่เคยรีวิวนะครับ โอเค แผนเราก็เป็นแผน สี่ สาม สาม นะผม ก็มันจะเป็นแผนผสมนะ เพราะว่าผม แบบ ถ้าเกิดว่าเล่นแผนเดียวจนถึงดาวทองมันเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องสลับแผนไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าบางทีเราเจอนักเตะแบบกองหน้าเยอะๆ แล้วก็ต้อง ขยับเวียร่าลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอกองหน้าแบบสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า กองหลังเขาเยอะจริงๆ เราเล่นไม่ได้ บางทีก็ต้องขยับไปเล่นปีกครับผม เนี่ยต้องขยับสองตัวนี้ไปเล่นปีก หรือถ้าถ้าเกิดว่ามัน แบบไม่มีกลางจริงๆ ก็เอาตัวนี้ลงมาครับผม แล้วก็ ใช้ด็อกบาร์เป็นนักเตะที่เล่นตรงนี้ต้องมีความสูง เพราะว่าเราจะเล่นเปิดโหม่งนะครับผม เพราะว่ามันมันเจาะไม่ได้จริงๆ ก็แล้วก็จากหลังจากนั้นก็ขยับตัวนี้ไปเล่นปีก นะฮะ นี่ครับก็สลับวนไปวนมาอย่างนี้นะฮะ แผนที่เราใช้ในวันนี้ผม ก็โดยแผนหลักเราในวันนี้ก็จะเน้นบุกจากตรงกลางมากกว่าครับผม แล้วก็ด้านหน้าเราจะบุกเยอะมากนะฮะ โอเคนะครับผม ก็มาดูลูกศรลูกลับกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ ถ้าแนะนำนักเตะนะผมที่ผมแนะนำเลยทุกตำแหน่งนะฮะ ปีเตอร์เชตผมเพราะว่าปีเตอร์เชตนี่แหละ ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับเป็นตำแหน่งนี้นะฮะ เราลงมาเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับปีเดียวกันนี่แหละนะครับผมคิดว่าปีเตอร์เชตหนึบกว่านะนะครับ โอเคครับตำแหน่งแบ็คขวาผมที่ผมแนะนำเป็นโฮเซ่บูซินบาตัวนี้แหละนะฮะแต่ว่าผมแนะนำเป็น แปด อี มากกว่ามันจะดีกว่านะครับ บวกสักห้านี่ก็กำลังดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ นำเป็นไมคอนนะผมไมคอนก็เขาก็มีเหมือนกันนะครับแต่บวกสักห้าก็จะดีกว่านะครับ ก็ตำแหน่งต่อไปเป็นคานาบาโร่ครับผมที่ผมแนะนำเลยคานาบาโร่แต่บางทีผมคิดว่าคานาบาโร่นี้ข้อเสียมันคือมันตัวเล็กนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะหม่งบอลดีก็เถอะบางทีมันก็หม่งแป๊กเหมือนกันนะครับข้อเสียมันแนะนำอยากให้เป็นนักเตะแบบสไตล์คานาบาโร่แต่ว่ามีความสูงหน่อย อย่างเช่น ดาวิดลุยเป็นต้นนะฮะดาวิดลุยเทียโกซินวาก็ได้นะครับ สำหรับตำแหน่งโมดินี่ก็ ไม่มีอะไรบรรยายแล้วครับมันมันมันเก่งโดยบรรยายมันเก่งโดยของมันเองอยู่แล้วครับ ตำแหน่งต่อไปก็ผมเน้นความเร็วนะฮะที่ผมแนะนำนะมอรินี่มีมอรินี่มีเทียโกซินวาดาวิดลุยมัตฮุมเมลไพมันเดอร์เซเกอร์เล่นได้นะฮะโอเคสำหรับแบ็กซ้ายผมแนะนำเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะฮะ แล้วก็จะเรียกบาบวกสักห้าเท่านี้แหละกำลังดีบวกหกเนี่ยนะฮะ แล้วก็ดาวิดอลาบาผมบวกสักสามหรือสี่กำลังดีนะครับ สำหรับตำแหน่งกลางรับนะฮะ แนะนำเลยมันต้องเล่นมันต้องเล่นมันต้องเล่นหลังได้ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นสไตล์นักเตะแบบที่เล่นสามารถเล่นหลังได้แล้วก็สามารถเล่นรุกได้เล็กน้อยครับผมอย่างเช่น พาทริกวิอาร่าคนนี้นะฮะ บางทีผมตอนนี้เล่นรอสซี่ก็เล่นได้นะฮะ หรือเราจะเอาแบ็คมาเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยแหละเอามาเล่นตรงกลางก็ได้นะอย่างดูดาบาขยับมาเล่นนี้ก็ได้เหมือนกันมาคอสโลโฮเล่นได้ครับผมมาคอสโลโฮซิโกรามอสนะฮะ โอเคผมสำหรับ C R C M L C M เราผมจะแนะนำใช้เป็นปีกนะผมกึ่งปีกกึ่งกึ่งบุกอะ ฝั่งขวายังกาก้าครับผมมันเล่นปีกได้มันก็เล่น ซี เอ็ม ได้มันเล่น ซี เอ็ม ได้แต่ผมจะอยากชอบมันอะกาก้าคือมันแบบ เป็นนักเตะที่ความเร็วไม่เด็ดฉูดฉาดอะไรมากมายครับผมแต่ว่า คุมบอลเลี้ยงบอลอะไรดีมากครับผมก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบมากเหมือนกันตัวหนึ่งนะครับต่อไปเป็นอาร์เยนล็อบเบนนะผมก็ แต่คนนี้ก็เล่นปีกอย่างเดียวแต่ว่าผมชอบมันมาเล่นอ่ะมันมีความเร็วแล้วก็มันดักบอลดีนะครับ ผมแนะนำฝั่งนี้ก็เป็นกองเต้ก็ได้นะครับผม ขอแนะนำนักเตะที่มีความเร็วหน่อยอเล็กซ์วิดอร์ก็ได้นะฮะ แล้วก็อังเดรสเนียสตานะครับโอเคสำหรับกองหน้าเราทั้งหมดนะฮะ กองหน้าของเราในวันนี้ก็ ซิโก้แน่นอนครับ ซิโก้ของเราก็เล่นดีมากๆขอเป็นสไตล์เดียวกันอะที่มีความเร็วอย่างเช่นเซอร์จิโอ กุนาเกโรนะฮะก็คนนี้ก็จะเล่นดีมากเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะโรนัลโดก็เล่นได้นะโอเคนะครับ สำหรับตำแหน่งซาลาตันฮะขอเป็นนักเตะที่มีตัวสูงๆแล้วก็สามารถไปกับบอลได้ดีๆอย่างซาลาตันนี่ก็เล่นได้นะครับซาลาตันไม่จำเป็นต้องเป็นปีนี้ก็ได้นะ แน่นทุกปีอ่ะแต่ขอแค่ถ้าเกิดว่าปีอย่างที่แบบ stat น้อยๆก่อน stat น้อยๆหน่อยก็ ให้บวกเพิ่มนะครับหรือว่าทำดีอย่างเช่น อี ซี อย่างเงี้ยไม่ต้องบวกกันแล้วมันมัน stat มันโหดอยู่แล้วนะครับ ก็ทดแทนได้ก็คือ เอ่อเดนิเย่ด็อกบาร์ครับผมบวกสักสามหรือหกก็กำลังดีสามหรือสี่ ห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับตำแหน่งนี้ผมแนะนำเป็นนักเตะที่มีความสูงหน่อย คือผมจะชอบเอากิติศักดิ์เป็นนักเตะที่แบบ วิ่ง เลี้ยงไปริมเส้นอ่ะแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลางหรือบางทีถ้ามันหลุดจริงๆก็ยิงกับตัดยิงเข้าในไปเลยนะครับ สำหรับตำแหน่งเบนเซม่านะผมชอบตั้งแต่เป็นสไตล์แบบเบนเซม่านี่แหละนี่ขนาดว่าเขาไม่ซื้อนี่ยังซื้อเลยเนี่ยฮ่าฮ่า เราเล่นก็ขอไปแล้วนะครับโอเค ก็สำหรับตำแหน่งเบนเซม่านะถ้าแนะนำก็อยากเป็นอองลีอ่ะสไตล์แบบเชอรี่อองลีอ่ะเป็นเนี้ยแล้วเป็นสไตล์แบบเลี้ยงบอลไวๆเอาโรนัลดินโญ่มาเล่นก็ได้นะ ตำแหน่งนี้มันเล่นดีนะครับ แล้วก็นักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมชอบหน่อยเออแฮร์รี่เคนนะแฮร์รี่เคนเล่นได้นะครับ เดโก้คอตต้าก็เล่นได้นะครับตำแหน่งนี้บวกสักเจ็ดก็กำลังดีครับผม บวกห้าก็ได้นะครับถ้ามีตังค์หน่อย นะครับโอเค ก็สำหรับแผนในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะมาดูแท็กติกกันดีกว่าครับผมแท็กติกแท็กติก โอเคนะแท็กติกเราเป็นห้าหนึ่งหนึ่งสามนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเลยดีกว่าเป็นแผนสี่สามสามนะฮะ สี่สามสามโอเคขยับนิดนึง โอเคเอาคืนครับก็สำหรับแผนเราในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะแท็กติกของเรานะไม่ใช่แผนโอเค การเอ่อความเร็วเกมนะฮะอยู่ที่เจ็ดสิบครับผมอยู่ที่เป็นแบบเป็นแบบเร็วนะฮะส่งบอลอยู่ที่ยี่สิบแปดก็เป็นส่งบอลแบบลูกสั้นนะฮะมีตำแหน่งเป็นแบบอิสระครับผมส่งบอลอยู่ที่เก้าสิบสี่เป็นแบบเสี่ยงนะฮะเปิดบอล สี่สิบเอ็ดเป็นลูกผสมครับผมเข้าบอลยี่สิบหกรอบคอบนะฮะตำแหน่งอิสระ นะครับที่ปรับเป็นอิสระเพราะว่ากองกลางเรามันเยอะฉะนั้นก็สามารถสวิตช์ตำแหน่งกันได้ตลอดเวลาผมจะเล่นแบบ มันจะได้อิสระมันจะได้แบบเกมรุกเราจะหลากหลายขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ การกดดันอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเป็นแบบ pressing นะฮะดุดันเจ็ดสิบหกเป็นแบบกดดันนะฮะการไล่บอลเก้าสิบสามเป็นทิ้งระยะห่างนะครับผม ก็เพื่อให้กองหน้าเรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ ส่วนแนวป้องกันเป็นอิสระและแนวโน้มของทีมเป็นแบบป้องกันสุดตัวนะครับ ก็สำหรับแผนเราก็เป็นประมาณนี้อ่ะแท็กติกของเราก็เป็นประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบไปลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ช่วงนี้ผมรับรีวิวแผนด้วยนะ เปิดการ์ดนักเตะด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเติมตังมาเอ้ยอยู่เฉยๆอยากให้คนมารีวิวให้ก็ผมก็จะเป็นคนรีวิวให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ inbox มาทาง Facebook ได้เลยนะครับผมช่วงนี้ผมรับเล่นรับเล่น rank ด้วยนะครับ ก็ตามนั้นโอเคต่อไปไปดูไฮไลท์เกมวิธีการเล่นรับรุกกันดีกว่านะครับ เจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the